สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูแกงส้มมะละกอค่ะ ซึ่งใช้เป็นแค่มะละกออย่างเดียวนะคะ ไม่มีผักอย่างอื่น แล้วก็ไม่มีเนื้ออย่างอื่น ไม่มีชิ้นปลา ไม่มีกุ้ง แล้วก็ทำง่าย กินง่ายค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมะละกอค่ะ ใช้มะละกอ 1 ลูกค่ะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้มีดนะคะ ฝานให้เขาเป็นชิ้นๆค่ะ เพื่อที่จะนำมาทำแกงค่ะ ก็ไม่ให้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ให้เล็กจนเกินไปนะคะ ฝานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มาเท่านี้กับมะละกอ 1 ลูกค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเครื่องแกงส้มค่ะ วันนี้เราซื้อเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปให้เราตั้งครกนะคะ ใส่แกงส้มที่ซื้อลงไป ใส่กะปิ ส่วนเนื้อปลาวันนี้เราใช้เป็นเนื้อปลาทูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราตำเครื่องแกงกันก่อนเลย ตำให้ละเอียดเท่านี้เลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลย ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณ เครื่องแกงค่ะ ตักใส่ลงไปเลย ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำแกงเยอะนะคะ ใส่ไปเล็กน้อยก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ แล้วก็ให้เครื่องแกงละลายนะคะ ในการที่เราจะแกงส้มภาคกลาง เขาจะต้องเอาเนื้อปลามาต้มกับน้ำปลาร้าก่อน และใช้น้ำปลาร้านะคะ เป็นน้ำของเครื่องแกงในการแกง ทีนี้เราใช้ปลาทู เราไม่ได้เอาปลาไปต้มกับน้ำปลาร้า เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปเล็กน้อย ใส่ลงไปในขั้นตอนของการปรุงรสชาตินะ แล้วความข้นของน้ำแกงค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาทูแล้วก็น้ำแกงนี่จะข้นมาก ตัดมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆ เราใส่เนื้อมะละกอลงไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆ ให้เนื้อมะละกอสุกค่ะ ก็รวบรัดมาที่เนื้อมะละกอสุกแล้วเราปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าอีกเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆจะต้องปรุงไปแล้วก็ชิมไปนะคะ เอารสชาติที่ตัวเองชอบ เมื่อได้แล้วค่ะ เราก็เตรียมไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็ตักลงในจานนะคะ ชิมรสชาติได้แล้ว มีความเปรี้ยวความอร่อยพอแล้ว ก็ปิดแก๊ส แล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงส้มมะละกอค่ะ แกงส้มมะละกอนะคะ เหมาะที่สุดเลยกับข้าวสวยร้อนๆ กินพร้อมกับไข่เจียว กินพร้อมกับปลาเค็มนะคะ จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ อร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ